สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามายาม มุ้งดักกุ้ง ดักปลาซิวปลาน้อยครับโอ้ยน้ำขึ้นบ่ไม่ตายเบิดเลยครับ มา ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมโอ้ ตั้งกล้องก่อนครับตั้งกล้องก่อน น้ำขึ้นครับ เดี๋ยวก่อนครับตายเบิดพี่น้อง ครับปลาปูน้ำ ปลาปูปลา เรือกุ้งน้อยนี่ครับ แรกครับอันแรก เป็นอันที่สองครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ พอได้กินอยู่ ปูปลาไหลเสือ กุ้งน้อย เบิ่งครับอันที่สองครับรุ่นอันที่สอง อันที่สอง ก่อนครับตั้งก่อน น้ำท่วม ครับฝนครับ ไอ้ของเขาได้เยอะเนี่ย เนี่ยผมไปเฮ็ดเองโอ้ หลายครับ ครับอันที่สองครับ หลายเลย กินเช้าแล้วหากินแบบง่ายๆบ้านเฮาครับ เอาไว้ก่อน ไปรุ่นอันที่สามครับไปรุ่นอันที่สาม เนาะเบิ่ง ฝนก็ตกลิ้นครับ หนึ่ง ที่สองที่สองหลายๆครับเบิ่งอันที่สามครับน้องกัน ฝนก็ตกลิ้น อันที่สามครับอันที่สาม หมานบ่ ที่สาม โอ้น้ำท่วมนึกว่าปลาจะตาย น้ำขึ้นครับ น้ำที่สามครับ ชมบรรยากาศครับ คลองน้ำจันทบุรี แต่มาตกปลาอยู่เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวจะมาตกปลาเบิ่งอยู่ครับ ว่างจะมาตกปลาเบิ่ง บรรยากาศ ยามมื้อเช้า โอ้ปลาบอด ใต้สะพานครับ รุ่นที่สามครับรุ่นที่สาม น้ำขึ้น ฝนตก ดีอ่ะ เอ้ย กินบ่กี่ตัว สองที่มา มีกี่ตัวครับพี่น้อง โตเนี่ย มันเป็นเบิ่งครับร่วมกัน มีจักสิบตัว <laughs> อันนี้ บ่ค่อยหมานครับอันนี้บ่ค่อยหมาน เออทางนี้ถือดี ที่สองหมาน ครับเบิ่ง นี่ครับบ่ค่อยหมาน นี่หมานครับอันนี้ โอ้ เงียผมก็ปรุงเองครับเดี๋ยวว่างๆเฮ็ดเงีย มาใส่ไม้ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเด้อพี่น้อง ปลาซิวปลาลายเสือ หมานอยู่ครับ กินเศร้าอยู่ โอ้ ปลาซิวปลาลายเสือ มัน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  นี่ปลาบูเขา บาดอยู่อันนึง แต่หลายก็มู เออมันมันมันครับ บกแล้วเศร้านี่ บกเลยบก หมานหมานครับ นี่ก็หมาน ฝากติดตามนำเด้อพี่น้อง ตัวนี้บ่หมานปานใด ติดตามเด้อพี่น้อง กดติดตามให้ผมนำแน่ครับ ผมก็ เฮ็ดใหม่เฮ็ดช่องใหม่ แต่คลิปหน้าผมก็สิ เฮ็ดใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ